สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day อีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานนี้โชคดีกันไหมเอ่ย เมื่อวานนี้นะคะ ได้ฝนชุ่มฉ่ำกันไหมคะ ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ฝนเทลงมาอย่างหนักตอนดึกเมื่อคืนนะคะ จังหวัดของเพื่อนๆมีฝนไหมคะ วันนี้ฝนลดลงนะคะ พักผ่อน 2-3 วันค่ะ เพื่อให้เตรียมพื้นที่รอรับฝนที่ตกลงมาใหม่อีกครั้งค่ะ ตอนนี้มาอัปเดตว่าที่พายุลูกต่อไปนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดล GFS นี่นะคะก็ได้ให้พายุเนี่ยลงต่ำและขึ้นฝั่งที่เวียดนามเข้าลาวค่ะ และก็ล้อตะเข็บชายแดนไทยนะคะ เข้ามาในจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญมุกดาหาร แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ เฉียงขึ้นไปด้านบนนิดหน่อยในช่วงวันที่ 10 กรกฎาคมค่ะ แต่ก็คาดการณ์ว่ายังมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็รอเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าที่พายุลูกนี้นะคะ ก็ยังคงต้องจับตาดูเป็นพิเศษค่ะ เนื่องมาจากนะคะโมเดล ECMWF ยังไม่ได้ให้มีการก่อตัวค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อนาคตพายุลูกนี้จะเกิดหรือไม่เกิดก็ตาม แต่ก็มีแนวโน้มฝนจะตกลงมาชุกมากขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ 4 ถึง 16 กรกฎาคมค่ะ ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และหย่อมโลนะคะ ที่จะก่อตัวเป็นระยะระยะค่ะ และตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 กรกฎาคมกันค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง เว้นแต่ภาคเหนือยังคงมีฝนมากกว่าบริเวณอื่นค่ะ ตอนนี้พยากรณ์อากาศภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากก็ได้แก่บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 25-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะคะก็เขียนมาบอกนุ้ยได้ค่ะ นุ้ยจะตอบให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย